ครับสวัสดีครับ พบกันเป็นประจำนะครับกับสูตรกำลังวันนะครับแนวทางฮานอยครับของวันศุกร์ครับที่แปดเดือนหนึ่งปีหกสี่ครับ ครับอย่าลืมนะครับก่อนอื่นนะครับคนที่เข้ามาชมในช่องเราอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดแจ้งเตือนและกดติดตามให้แอดนะครับ แอดจะได้มีกำลังใจครับทำคลิปต่อไปครับผม ครับแอดก็ให้เป็นแนวทางนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับผม เลขของเรามีเข้ามีหลุดนะครับเป็นเรื่องธรรมดานะครับ ครับมาดูนะครับของวันที่แปดครับมีเลขอะไรบ้างครับผมครับอย่าลืมนะครับ กดไลค์กดแชร์นะครับผมคนละหนึ่งติดตามคนหนึ่งกำลังใจของท่านนะครับ แอดให้เป็นแนวทางนะครับ โปรดใช้ญาณในการรับชมนะครับผม มีเข้ามีหลุดนะครับ เป็นเรื่องธรรมดานะครับผม ชุดเด่นชุดรองนะครับ สองตัว สามตัว ครับแอดให้เป็นแนวทางนะครับผมโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ เลขของเรามีเข้ามีหลุดนะครับเป็นเรื่องธรรมดานะครับ ลองจับคู่กันดูนะครับผมครับคาดว่าจะมานะครับชุดสองตัวนะครับของวันที่แปดนะครับ สองตัว ของวันที่แปด สามตัว คาดว่าจะมานะครับผมก็ให้เป็นแนวทางนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ ครับสำหรับท้ายคลิปนี้ครับหากใครไม่ชอบชุดที่แอดจัดนะครับ สามตัวสองตัวชุดเด่นชุดรองก็จับในตารางครับผมกับสูตรกำลังวันนะครับแนวทางฮานอยครับ ของวันศุกร์ครับที่แปดเดือนหนึ่งปีหกสี่ครับผมช่องทางติดต่อแอดไลน์ตรงนี้นะครับผมครับสำหรับท้ายคลิปนี้ครับ คนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์หนึ่งติดตามของท่านและเป็นกำลังใจให้แอดนะครับครับสำหรับท้ายคลิปนี้ครับผม ขาดตกบกพร่องอะไรแอดก็ขออภัยมาณที่นี้สำหรับวันนี้ครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับ